จะเลือกทั้งทีเอาให้ดีที่สุดไปเลยค่ะ
Pixel เท่านั้น
คือชอบมากๆ แล้วคือภาพชัดมาก
Pixel เท่านั้น นี่
แอบ
คือมันชัดมาก คือเคยติดกล้องวงจรปิดหลายๆแบรนด์ที่บ้านเก่าก็ติดแต่มันไม่ค่อยได้ยิน
เออเออ
แล้วก็มันจะมืดมืดมัวมัวๆใช่ไหมอันนี้คือชัดมากมึงเหมือนดูทีวีเลยอะ
อืมอืมอืม
มีเสียงด้วยเหรอ
อ่ะ
เก็บทุกเสียงค่ะ แล้วชัดเจนมาก
แสดงว่าตอนกลางคืนเห็นด้วยเหรอปิดไฟก็เห็นเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตอนกลางคืนก็เห็นเลย ไปปิดไฟก็มืดก็เห็น
สนใจกล้องวงจรปิดนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Pixel CCTV แล้วก็เว็บไซต์เพจ Facebook นะคะ Pixel CCTV ความสุขที่ชัดเจนค่ะ